มีพกดีนำเด้พี่น้อง พกดี พกดีสด สุดยอดเลยค่ะ แซ่บมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินซอยจุ๊ค่ะพี่น้อง กินกับแจ่วเพี้ยขมอำลำคือเก่านะคะเนาะ แกล้มมะระขี้นกนำค่ะพี่น้อง หรือว่าผักไส่นั่นล่ะค่ะ ต้นหอมผักชีเนาะค่ะเนาะ ใบโหระพากะหล่ำ กระเทียมโทนค่ะ แตงกวาค่ะ มะเขือราชินี แล้วก็ลูกโดดค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปกินแซ่บๆนำกันก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บหน่อยเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้เพิ่นบ่กินเนื้อกินดิบเด้อค่ะเด้อ ของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะ บ่หลายยายห่างค่ะพี่น้อง ยาวค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตฆ่าเชื้อจักหน่อยนะคะเด้อ น้ำผึ้งค่ะ ฆ่าเชื้อด้วยน้ำผึ้งจักช็อตหนึ่งนะคะเนาะพี่น้อง ฆ่าเชื้อค่ะ ดับคาว ดับคาว เพราะว่ามันเป็นของสดค่ะ มาค่ะ ยาวเลยค่ะ พี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ คำแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง แซ่บ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คน แจ่วเพี้ยขมขม ขมอำลำเลยค่ะ แซ่บ มะระขี้นก มีพกดีนำเด้อพี่น้อง พกดี พกดีสด สุดยอดเลยค่ะ แซ่บมาก ตับ ผักชีริ้ว แซ่บ กระเทียมโทน แซ่บมาก มือเป็นเขา ค่ะ
ล้างมือได้ไหมคะ
กระเทียมโทนพี่น้อง แซ่บมาก เนื้อมันเป็นเนื้อบักพร้าวด้วยค่ะมันก็สีบ่ค่อยแดงปานใด แซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้อง หมดแตง แซ่บค่ะ มามาค่ะพี่น้องมากินแซ่บน้ำกัน แซ่บแซ่บ กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียว พวกดีแซ่บด้วยพี่น้อง ขม กระเทียม แซ่บค่ะ คำสุดท้าย แถมตับจังหน่อยเนี่ยค่ะพี่น้อง คำสุดท้ายเลยค่ะมัน หวาน ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมแม่โรสพาแซ่บค่ะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ